ขอบคุณตุ่นบิน ลพบุรีด้วย เสียโอครับน้ำดื่มลอยไทย ขอบคุณด้วยครับ ขอบคุณเสียโมดนะครับร้านอาหารชายนาอยุธยาครับ เอาลง เพลงนี้มอบให้วีรัตสาวครับบนเพลงคาราบาวเอาลงมาแล้วครับตุ่นบิน ลพบุรี <laughs> วู้ อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับไพเวซี่พาซ่าตลาดนัดเปิดใหม่ครับ เร็วๆนี้แน่นอนครับโดยดรชาตรีครับ
เมเดแล้วครับเมเดแล้วครับ
ติดต่อได้นะครับสำหรับพื้นที่ครับตอนนี้เปิดจองอยู่นะครับ
เยี่ยม ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เปิดจองเพียง
อย่า